ส่วนทางด้านงานประกาศรางวัล Oscars นะคะล่าสุดก็มีการปรับกฎใหม่เพื่อรับกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วนะคะในครั้งต่อไปนะคะคุณผู้ชมภาพยนตร์ที่จะได้เข้าชิงเนี่ยจะมีเปิดโอกาสให้กับทางด้านภาพยนตร์ที่เข้าฉายในระบบสตรีมมิ่งด้วยไปดูรายละเอียดกันค่ะ หลังจากงานประกาศรางวัล Oscars สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในปีนี้นะคะกับการให้ภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศเรื่อง Parasite รับรางวัลใหญ่ในสาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมครั้งแรกค่ะล่าสุดผู้จัดงานประกาศรางวัล Oscar ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ เก้าสิบสาม ยังได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการปรับกฎใหม่ใช้เป็นกรณีพิเศษในปีหน้าเพื่อให้สอดคล้องกับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเขาจะให้หนังเนี่ยที่จากเดิมเคยมีกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์แต่ต้องเปลี่ยนไปลงในระบบสตรีมมิ่งหรือว่าเป็น วี โอ ดี แทนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพิจารณาเข้าชิงรางวัลในสาขาต่างๆรวมถึงหนังที่มีการวางกำหนดล่วงหน้าว่าจะฉายในโรงภาพยนตร์แต่ต้องเลื่อนหรือว่ายกเลิกออกไปค่ะและทุกๆเรื่องนะคะที่เข้าชิงจะต้องมีการนำมาฉายให้กับสมาชิกที่ตัดสินรางวัล Oscar ได้ดูบนแพลตฟอร์มเนี่ย ภายใน
Follow your instincts.
หกสิบวันค่ะ
You're probably vaguely right.
หลังจากมีการปล่อยให้คนทั่วไปได้รับชมกัน
Don't be afraid to learn from other people
แล้วเนี่ยนะคะ นอกจาก นี้ก็จะมีการ
and ask a lot of questions, be annoying sometimes.
รวบรวมสาขาตัดต่อเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยมให้รวมกันเป็นสาขาเดียวกันไปเลยค่ะ
Keep following your inner voice, keep being stubborn, and hold on to your curiosity like your life depends on it.
เพราะฉะนั้นจะทำให้รางวัลที่จะ ประกาศทั้งหมดจะ เหลือเพียงแค่ยี่สิบสาม สาขานะคะโดยเขาจะวางกำหนดการประกาศผลรางวัล Oscar ไว้ครั้งต่อไปนะคะคุณผู้ชมก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
Parasite.
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามทางช่องทางอื่นๆที่ง่ายมากๆ เพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ